เชอรี่ จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเช้านี้ครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ออกนอกบ้านอีกแล้วนะครับ เจอควายอยู่ข้างหน้านะ หูผึ่งเลย หูผึ่งเลย เจอด่านใหญ่อยู่ข้างหน้า หูผึ่งเลยนะครับผม เมื่อกี้เดินอย่างเร่งรีบเลย พอมาเจอควายด้านหน้านี่ ชะลอความเร็วเลยนะครับ <laughs> ชะลอความเร็วทัน เอ้ย อะไร อะไร มึงร้อนอะไรนี่ ฮะ อะไร <laughs> โอ้ย ไป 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 ร้อนเลย ร้อน ร้อนตะลึดเลย เห็นวัวเห็นควายก็ไปทั่วไปดิ เอ้า อ่ะ มาถึงที่หมายแล้วนะครับผม อ่ะ เต็มที่เลย เล่นดินที่นี่ เต็มที่เลย ฝุ่นตรึม จัดไป จัดไปเต็มที่ เรียบ เอ้ย ออกมาเจอควาย ก็ไม่รู้อะไร เสียงร้อง เสียงหลงเมื่อเช้า <laughs> เจอด่านอะไรอีก ควายนำหน้า หรืออะไรวิ่งตาม โอ้โห วันนี้ฝุ่นตลุ่ม ฝุ่นแน่ๆ ฝุ่นแน่ๆ อ่ะ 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 ใส่ขึ้นแล้วสะบัดลงอีก เอา ใส่ใบข่อยนะครับผม ปลูกใส่ใบข่อย กินใบข่อยไป กำลังรัดใบจนกว่าเขาจะได้ไถนะครับ เขายังไม่ได้ไถก็เข้ามาได้นะครับผม นี่ใบข่อย แล้วก็ไถแล้วเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ ทำการเกษตรนะครับ ช่วงนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว ไป เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาพวกอาหารออกมาให้ข้างด้านนู้นนะครับ นี่ครับผม ครับผม หลังจากไปดูช่างต่อเติมเหล็กมาก็ยังขาดเหล็กนะฮะ รอไม่ได้ มาเปิดน้ำไว้นะครับผม ว้า <coughs> วะ ดู เปิดน้ำไว้ ใส่แล้วดิ ทำงานแล้วบ่ เปิด ออกมาแล้ว 10 โมงครับตอนนี้ ไหลออกมา ใสแจ๋วเลยนะครับผม ปล่อยไหลลงไปตรงนี้นะครับผม เพราะว่าต้องเอาสังกะสีรองน้ำดินทรุด ปล่อยไหลลงไปนู่นเลยนะครับ โอ้ ฝรั่งตัวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห สู้แดดได้ไหมเนี่ย ปล่อยให้น้ำไหลลงไปนู่นนะครับผม โอ้ย มันสำปะหลัง ก็ได้มาปั่นทิ้งในวันนี้แหละ <laughs> จะเลยลงหญ้ากันนะครับผม ตามนโยบายของเรานะครับ ปลูกหญ้า ในน้ำมีหญ้า ปล่อยลงไปอย่างนี้ก็โอเค รอช่างอยู่นะครับผม ผมไม่ได้ทำ 2 วันแล้วนี่ จะมาลงฐานตรงนี้ ฐานขึ้นแท็ง ดึงน้ำขึ้นบนใส่ลงแท็งแล้วก็เปิดลงมานะครับ เผื่อวันไหนฝนฟ้าไม่สว่างก็จะได้ใช้น้ำนั่นนะฮะ ถ้าแดดจัดมันก็ยิ่งออกดีแล้วนี่ดูอะ ถ้าแดดหนักก็ยิ่งออกดีเลยเนี่ย เย็นเจี๊ยบ ถ้าแดดออกหนักๆก็ยิ่งเย็น ยิ่งออกดีนะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ เราจะเอาขึ้นไว้บนหลังคาฐานนั่นนะครับผม ขึ้นไว้บนหลังคาฐานที่เราจะขึ้นน่ะ จะได้ให้น้ำแรงหน่อยนะครับ เป็นหลังคาให้กับแท็งน้ำด้วยนะครับผม โอเคครับ เอาอาหารไปให้นอกบ้านเลย น้ำถึงไหนแล้ว น้ำถึงไหนแล้ว โอ้ อะไรจะเต็มเมื่อนี่ ฝาน้ำอยู่ไหนเนาะบ่เนี่ย จอดตากแดดร้อนเลย ต้นสับปะรดทางมะพร้าว ก็มีกล้วย มีแตงโม มี แตงกวาไปด้วยนะครับผม กันข่าวออกครับ วันนี้เอาลุงแดงพักผ่อนก่อน ลุงแดง <laughs> พักก่อน จะไปเตลิดไปดูน้ำด้วย ไปดูน้ำปิด ไหลไปถึงไหนแล้ว เปิดแต่เช้า โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปกัน บริการน้ำดื่มครับ ตัก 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 เร็ว น้ำมาแล้ว โอ้ย โอ้ย สาด ตัก ตักอีก ตัก แน่ แน่ ได้กลิ่นผลไม้ เฮ้ย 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 <laughs> มา ผลไม้ ผลไม้เด้อ มา ขยับมา เออ กินผลไม้ กินผลไม้ แตงกวา แตงโม กล้วย จะกินไหมใบข่อย ไป เดี๋ยวเอาหญ้าลงให้ก่อน ต้นสับปะรด เช็คโซ่ เช็คตัวอยู่ก่อน หลวมหรือเปล่า นอนดีเลยเด้อคืนนี้ เขาไปถูต้นไม้ในซอกในซอยนี่ ใบข่อยก็พอมีกินอยู่ นอนนี่แหละนะ จะไปดูน้ำที่นู่น ปิดน้ำ ไหลทั้งวันแล้วนี่ ดูน้ำอยู่นู่นก่อนเด้อ มารอบบ่ายอีก ก็คงต้องปิด กำลัง
เอาเสียมมาคนๆ
แตกบ่ ถุงอันนี้บ่วะ ไหม้หมด ไหม้เกรียม มาต่อรอบบ่าย โอ้ย น้ำไหลไปตามร่อง แดดร้อน ตุยไปแล้วสอง <laughs> ตุยไปแล้วสองต้น ขนุน ว่าใส่แต่แกลบเนาะ ขนุนเนาะ มีแต่แกลบ น้ำมันเบอะซึมดอก ดู ขนุนสองต้น <laughs> เรียบร้อย มะม่วงก็ยังอยู่ พอทน มะม่วง มะกรูด มะนาว มะพร้าวยังไหม้เลย <laughs> ใบมะพร้าวยังไหม้เลย ความร้อน ต้นนั้นติดน้ำก็ยังโอเคอยู่ เย็น ดูใบ ดูใบ เกรียมเลยนะครับผม โอ้โห แดดร้อน น้ำไหลผ่านให้เย็น ใสแล้ว ใสปิ้งแล้ว โอ้ น่าอาบจริงๆ เลย ใสปิ้ง ใสปิ้ง ฝรั่งก็ตุย <laughs> ฝรั่งก็จะตุยเหมือนกันแหละฝรั่ง รอฝน รอฝน ฝนมาชื่นใจ จะได้ทำการปิดน้ำไว้ ใสแล้วแหละ แดดอ่อนๆ ก็จะไหลไม่เต็ม แดดแก่ๆ จัดๆ นี่ก็จะเต็มเลย ไหล ปิด โอเคครับ รอแต่โครงเหล็กจะมาขึ้นวันไหนดอก ติดงานขาวดำอีก โอเคครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ